ทีแรกไม่ยอมนะผมไม่ได้ถ้าเสร็จเร็วเนี่ย
ต่อแน่เลย
ตามมาแล้วมาเสร็จ
เดี๋ยวตัว
ที่ตรงนี้มีกี่ห้องอ่ะจริงๆอ่ะ
ฝั่งนั้นลองยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ฝั่งนู้น
มีกี่ห้องอ่ะที่จะเปลี่ยน ไอ้นั่นเห็นว่ามันตันเราต้องดูดไหม
ไหนพี่เนี่ย
ไอ้ชักโครกอ่ะ ถ้ามันตัน
ค่ะ
มันลงเปลี่ยนห้องนี้เลยดีไหม
มันเป็นที่อะไรต้องดูดอ่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ดีนะ
เปลี่ยนไปเลยค่ะตุ๊ก
เปลี่ยนหมดเลยเนาะ
ถ้าจะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันไอ้ห้องนี้มัน เป็นอันเก่าอ่ะ
ซื้อเพิ่มอีกก็ได้นะถ้าเราอ่ะเพราะตังเราเหลืออยู่ไง
ตอนนี้ ตังค์ยังเหลืออยู่ค่ะตุ๊ก
ผมเอามาแค่3เองอ่ะ ตอนของวัดมันเป็นสนิมเลย พอดีเห็นแล้วก็ซื้อให้ใหม่ครับ พอดีได้ชักโครกมา9อันนะ9อัน แล้วซื้อสายนี้มา ครบหมดนะครับ ตัวนี้500กว่าบาทนะครับ แล้วก็ซื้อไอ้ อ่างล้างหน้าห้องนู้นนะครับ2อัน พอเห็นทูบอกว่าอ่างหน้ามันชำรุด อันนี้เป็นชักโครกนะครับชักโครกใน9อัน9อันแล้วก็นี้เป็นสายอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีโถฉี่2อัน โถฉี่2อันอันนี้เป็นกรไอ้ ประตูนะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ9ห้องนะครับ9ห้องที่นี่เปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ต้องมีอันนี้ชำรุดก็ซื้อให้ทางวัดนะครับ ซื้อให้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจมาทำบุญ โถชักโครกนะก็เลยแบบ เงินที่ได้มาทุกอย่างนี้ให้เป็นอุปกรณ์ห้องน้ำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วพอดีเมื่อเช้านี้ทูบอกว่าห้องน้ำตันเต็มฮะก็เลยเอารถดูดซ่วมมาดูด เพราะมันเป็นไอ้ใหญ่ครับ 2,000 บาทนะดูดไปแล้ว นะครับ ตอนนี้เงินจะเหลืออยู่ไม่ถึงพันนะไอ้เฉพาะจุดไอ้30,000 กว่าเนี่ยเงินเหลือไม่ถึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือพวกเราจัดการเองครับ ตอนนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ มันสุขใจมันอิ่มบุญจากข้างในนะครับ บอกไม่ถูกเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ นะครับ เดี๋ยวห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวเอามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ